เวลาที่เราได้ยินคำว่าเศรษฐีสร้างตัวเนี่ย ภาพในหัวของหลายๆ คนก็คงจะเป็นอัจฉริยะด้านเทคโนโลยีใช่ไหมครับ แต่ว่านะ เส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงน่ะอาจจะต่างจากที่เราคิดไปแบบคนละเรื่องเลยก็ได้ครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วคนกลุ่มนี้เขามีอะไรที่เหมือนกัน ใช่เลยครับ สตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ หรือว่าเซอร์เกย์ บริน พอพูดคำว่าเศรษฐีปุ๊บ ชื่อพวกนี้ก็จะลอยขึ้นมาทันทีเลย กลายเป็นเหมือนภาพจำของอัจฉริยะสายเทคที่เข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล เอ๊ะ แต่คำถามก็คือว่า ภาพจำของนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ พลิกโลกแบบนี้เนี่ย มันเป็นหนทางเดียวจริงๆอะครับ ที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งได้ แต่รู้ไหมครับว่าผลสำรวจเศรษฐีในอเมริกากลับไปเจอความจริงที่น่าทึ่งมากครับ คือกว่า 70%ของเศรษฐีทั้งหมด เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยตัวเองล้วนๆเลย เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน 4 ประเด็นหลักๆ นี้เลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่อาจจะคาดไม่ถึง ไปจนถึงพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงของพวกเขาครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เราจะมาทลายความเชื่อผิดๆที่ใหญ่ที่สุดกันก่อน นั่นก็คือเรื่องที่มาที่ไปของพวกเขา ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบที่หลายคนคิดเอาไว้เลย คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชื่อว่าพวกเขาต้องเกิดมาบนกองเงินกองทองแน่ๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วตรงกันข้ามเลยครับ คนส่วนใหญ่กลับต้องเผชิญกับความยากลำบากมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนั่นแหละครับที่กลายเป็นบททดสอบสำคัญมากๆ ในช่วงแรกของชีวิต มันก็เหมือนกับที่โทนี่ โรบินส์โค้ชด้านความสำเร็จระดับโลกเคยพูดไว้นะครับว่า บ่อยครั้งเลยที่จุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยแรงกดดันนี่แหละ ที่มันหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งมีแรงผลักดันที่จะประสบความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันมาก ๆ เลยก็คือ หลายคนเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก ๆ เลยครับ เพราะพวกเขามองว่าธุรกิจมันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งนะเหมือนเราหัดว่ายน้ำหัดขี่จักรยาน ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเก่งเร็วเท่านั้น พอเรารู้ที่มาที่ไปของเขาแล้ว คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่า แล้วเขาใช้วิธีไหนล่ะ ในการสร้างตัวขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะธรรมดากว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับ คือมันสวนทางกับภาพที่เราคิดไว้เลย เศรษฐีที่สร้างตัวเองส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำธุรกิจที่พูดตรงๆ ก็คือน่าเบื่อครับ เป็นธุรกิจธรรมดาธรรมดาที่เข้ามาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของผู้คน เพราะธุรกิจแบบนี้แหละครับที่มันตอบสนองความต้องการที่มีอยู่จริง และมีอยู่ตลอดเวลา จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของกลยุทธ์การเงินของพวกเขาเนี่ยมันสรุปได้ง่ายๆ แค่ 3 ข้อนี้เองครับ คือ 1. หาเงินให้ได้ 2. ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ และ 3. ซึ่งสำคัญที่สุดคือนำเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องของการรวยเร็วรวยทางลัดอะไรเลย แต่มันคือการวิ่งมาราธอนครับ เป็นเกมระยะยาวที่ต้องอาศัยความอดทนมากๆ ซึ่งเป็นนิสัยที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้กัน ความมั่งคั่งของพวกเขาเนี่ยมันมาจากการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ครับ สินทรัพย์ที่มูลค่ามันจะค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเวลา เพราะก็อย่างที่รู้กันดีว่ายุคนี้ไม่มีใครรวยได้จากการฝากเงินกินดอกเบี้ยในธนาคารอย่างเดียวแน่นอน โอเค นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเนี่ย ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความคิดหรือ mindset ที่เป็นรากฐานของความสำเร็จทั้งหมด หนึ่งในคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ คือการเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต คือพวกเขาไม่เคยหยุดหาความรู้ใหม่ ๆ เลย ไม่ว่าจะผ่านการอ่านหนังสือหรือการเสพข้อมูลต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอยู่เสมอ และนี่คืออีกหนึ่งจุดร่วมที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ คือเกือบทุกคนเลยนะ เคยเจอกับความล้มเหลวแบบ ครั้งใหญ่ในชีวิต แต่มันไม่ได้เป็นจุดจบนะครับ มันกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลย ประสบการณ์แบบนี้เนี่ยแหละครับที่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิต้านทานชีวิตขึ้นมา ซึ่งมันหล่อหลอมให้เกิดความคิดที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นมากๆ มันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมีมาแต่เกิดนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ต้องแลกมาจากการลงมือทำและฝ่าฟันอุปสรรค พวกเขายังมองขาดด้วยครับว่า การทำงานประจำแค่อย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งมันน้อยมาก ดังนั้นพวกเขาเลยตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ธุรกิจ เพื่อสร้างทักษะใหม่ ๆ และมองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปทั้งหมดนี้ให้เห็นเป็นภาพพิมพ์เขียว สู่ความสำเร็จที่แท้จริงกัน เรื่องที่น่าทึ่งก็คือหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มมาพร้อมกับแผนการที่ว่า ฉันจะต้องเป็นเศรษฐีให้ได้เลยนะครับ เพราะชีวิตจริงมันใหญ่กว่านั้น มันคาดเดายากกว่าแผนธุรกิจแผนเดียวเยอะเลย เส้นทางของพวกเขามันเลยเหมือนกับการค่อยๆเดินทาง ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือน Netflix ไงครับ ตอนแรกก็เป็นแค่ร้านเช่าวิดีโอธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีแผนจะเป็นสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ระดับโลกตั้งแต่แรกซะหน่อย คือผลรวมของประสบการณ์ทั้งหมดทั้งที่สำเร็จและล้มเหลวนี่แหละครับ ที่มันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่วางแผนไว้ตอนแรก แล้วพอพวกเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่มักจะทำกันก็คือการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง อย่างการผันตัวไปเป็น Angel Investor คือเป็นนักลงทุนที่คอยสนับสนุนธุรกิจรุ่นใหม่ๆ ทั้งในด้านเงินทุน Connection และคำปรึกษาดีๆ ครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี่มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า เส้นทางสู่ความมั่งคั่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความเป็นอัจฉริยะเสมอไป แต่มันคือเรื่องของความคิดและวินัยล้วนๆเลย ซึ่งมันก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่า ในบรรดานิสัยทั้งหมดนี้ ข้อไหนกันนะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด